สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มีการวางเอาไว้แล้วทั้งหมด หก แบรนด์นะครับ เราคาดการณ์ไว้แล้วครับว่าแบรนด์หนึ่งเนี่ยเราจะทำกำไรได้โดยเฉลี่ยประมาณ สามแสน บาท อันนี้คือตีต่ำจริงๆ
อือหือ
คือจริงๆเราทุกคนก็รู้ว่าสินค้าออนไลน์มันได้กำไรมากกว่านั้นใช่ไหมครับ แต่คือเราตีต่ำเอาไว้ครับว่าเราไม่ได้แบบไปเวอร์หรือว่าไปแบบอะไรมากมายครับ เราตีไปแค่กำไรแค่แบรนด์ละ สามแสนบาทต่อเดือน
อือหือ
ซึ่งมันน้อยมากๆครับ ไอตีไปแค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเป็นจริงด้วยซ้ำไปนะครับ เรานะมีทั้งหมด หก แบรนด์ครับ หก คูณด้วย สามแสน เท่ากับ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อเดือนครับหนึ่งปีเราจะได้กำไรจากการผลักดันแบรนด์
อือหือ
หก แบรนด์นี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
ว้าว
นะครับ ในปีในปีที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ ต่อมานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็จะมีการนะครับผลักดัน หก แบรนด์เหมือนกันครับนะฮะ แล้วก็ให้เติบโตเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่งผลทำให้เรามีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับนะฮะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับ จากเดิมเนาะนะฮะ จากเดิมอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบเก้า ล้าน เพิ่มมาประมาณ เจ็ด ล้านกว่าบาทนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกเหนือจากนั้นครับ ก็จะมีการนะครับวางนะครับในเรื่องของการปั้นแบรนด์อื่นๆเพิ่มแล้วก็ขยายนะครับไปยังต่างประเทศ ปีแรกจะยังไม่ได้ขยาย แต่จะขยายปีที่สอง ตามที่ไอเคยพูดไว้ นึกออกไหม พอปีที่สองมันมีการขยายออกไปครับ
ค่ะ
หก แบรนด์ครับ เราตั้งเป้าต่างประเทศประเทศละดูนะ แสนห้า
อ
ครับ คือืตีต่ำครับนะฮะ
ม
ใช้คำว่าตีต่ำไปเลยนะฮะ ประเทศละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ โดยประมาณฮะ หกแบรนด์คูณแสนห้าครับ เท่ากับ เก้าแสน บาทต่อเดือนครับ ห้าประเทศครับ
อืม
เท่ากับ สี่ อ่า สี่ล้านห้าครับผม หนึ่งปีนะครับ
อืม
เนาะ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านครับ นะฮะเบ็ดเสร็จรวมทั้งหมดเลย
อือหื อโอ้โห
ก็ประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านบาทของกำไรปีที่สองในการผลักดันแบรนด์ partner นะครับ
โอ้โห
ต่อมานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ทำแบบเดิมครับ ปั้นแบรนด์ที่สองขึ้นมานะฮะ กำไรที่เราจะได้นะครับ ในปีที่สอง ในปีที่สามนะครับ อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ล้านครับ สามปีนะ
โอ้โห
สามปีนะ ไม่ใช่ปีแรกนะครับ
โอ้โห
แบรนด์แรกปีแรกก็คือดัน หก แบรนด์นะครับ จากนั้นปุ๊บดันเพิ่มอีกในปีที่สามอีก หก แบรนด์ เคลียร์ไหมนะครับ เลยทำให้เรามีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณนั่นเองครับ นี่คือเป็นการวางเป้าหมายเอาไว้ จากนั้นครับ ส่วนที่สองครับ มีการดันสินค้าแบรนด์ของตัวเองครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เราจะมีการทำสามผลิตภัณฑ์ครับ ง่ายๆเลยคือ หนึ่ง ไตรมาส หนึ่ง ผลิตภัณฑ์
หนึ่งไตรมาสหนึ่งผลิตภัณฑ์
นะครับเนาะ หนึ่ง ไตรมาส หนึ่ง ผลิตภัณฑ์นะครับ โดยภายใต้แบรนด์ หนึ่ง แบรนด์นะครับ คาดการณ์เอาไว้ว่านะครับ เราจะสามารถทำกำไรได้นะครับผมนะ อยู่ที่ประมาณนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านนะครับผมในปีที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ในปีที่สองฮะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็คือผลักดันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะทำกำไรสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ปีต่อมานะครับ
อือหือ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ผมก็จะมีการดันให้แบรนด์เติบโตมากขึ้นกว่าเดิมครับ ดังนั้นแล้วในระยะเวลา สาม ปีนะครับ สินค้าตัวกระแสนี้นะฮะ จะสามารถทำกำไรได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเฉพาะสินค้ากระแส
สุดยอดสุดยอด
นะครับต่อมานะครับในรูปแบบของสินค้าการสร้างแบรนด์ครับ น้องแซคคลิกสไลด์เลยครับ นะครับ ออกเพิ่มเลย อ่ะ สินค้าตัวสร้างแบรนด์นะครับผมนะ